สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับน็อตนครพนมคือเก่านะครับมื้อนี้พามากิน ตำมาม่าพี่น้อง นี่ครับผมตำมาม่า สองห่อนะครับ กับหมูยอใส่หมูยอนะครับ ผมกับเห็ดน้อยนึงนะครับมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง กับผักสลัด มาเด้อครับเด้อนี่ เปิดพี่น้องพูดนะ เป็นแซ่บขนาดมาครับ บายก่อนละหิวละ รสชาติจัดจ้าน จวดจัด เบิ้ง ซ่อมน่าจะดีว่าครับ นี่ครับหิวข้าวครับ อืม ผักก็งามครับ เลยครับอืม บ่ายคำยังไง อืม ตำมาม่า อืม ย่อยปากย่อยข้าง อืม ผักกรอบนะครับ อืม ขอซดน้ำนะ มีน้ำอยู่ปะ มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ ก็เลยมีเวลา เฮ็ดแนวแซ่บๆนะครับ <laughs> เฮ็ดแนวแซ่บๆกินครับ สลัดกรอบๆหาพี่น้องเอ้ย บ่มี เข้าเลยครับ กับล้วนๆครับ ครับ ตักเอาน้ำมันพร้อม แซ่บๆ มาม่าสองห่อครับ อืม เป็นไง โอ้ เผ็ดบาดเนี่ย โอ้อิ่มพี่น้อง ล่ำเอาล่ำเอาครับ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ เหลือหน่อยนึง เอาไว้กินอีก <laughs> เอาไปเป็นกับแกล้มตอนแรกมาครับ ห่อกับผักสลัดไอ้จักผักสลัดหยังละเขาเอิ้น กรอบๆนะครับผม ตำมาม่าใส่หมูยอนะครับพี่น้องแซ่บๆเผ็ดจัดจ้านจวดจ้านนะครับพี่น้องอ่ะโอเคครับผมอิ่มแล้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เฮ็ดคลิปกะนี่แหละครับผมง่ายๆนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจ ฝากเป็นในอ้อมใจสักคนหนึ่งนะครับผมอ่ะอิ่มแล้วก็ต้องได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม